สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ห้าแยก Variety วันนี้นะคะ เราสองคนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับสะพานรัษฎาภิเษกค่ะ ที่หลายคนรู้จักนะคะ ที่เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของจังหวัดลำปางค่ะ ซึ่งในเดือนมีนาคมของทุกๆ ปีนะคะ ก็จะมีการจัดงานรำลึกประวัติศาสตร์สะพานรัษฎาภิเษกขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับพี่โบเก้สะพานรัษฎาภิเษกหรือขัวหลวงรัษฎานะครับปัจจุบันก็มีอายุครบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีแล้วครับโดยสะพานรัษฎาภิเษกในรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่สามสร้างเสร็จเมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยากำแพงเพชรอัครโยธินเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างครับเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กสีขาวรูปโค้งคันธนูสี่โค้งยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรครับพี่บุเก้
อืมค่ะ
โดยตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางแม่น้ำวังเลยครับหลังจากรุ่นแรกที่สร้างจากไม้และรุ่นที่สองสร้างจากไม้เสริมเหล็กก็ได้ผุกร่อนไปตามกาลเวลาครับ
ค่ะสะพานรัษฎาภิเษกแห่งนี้นะคะ ได้สร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นที่ระลึกในงานพระราชพิธีรัชดาภิเษกพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ค่ะ ซึ่งเจ้าผู้ครองนครเจ้าบุญยวาทวงศ์มานิตนะคะ เป็นผู้ตั้งชื่อรัษฎาภิเษกให้กับสะพานแห่งนี้ ที่อยู่คู่กับชาวลำปางมาถึงปัจจุบันค่ะ ด้วยเอกลักษณ์ของสะพานที่โดดเด่นนะคะ จนใครๆที่มาเที่ยวจังหวัดลำปาง ก็ต้องมาแวะเที่ยวถ่ายรูปกับสะพานแห่งนี้ค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าการออกแบบของสะพานแห่งนี้ยังมีสัญลักษณ์ที่สื่อความหมายถึงความเป็นมาดังนี้ค่ะ เสาสี่ต้นนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตรงหัวสะพานฝั่งละสองต้นนะคะ เปรียบดังความมั่นคงแข็งแรงและสง่างามค่ะสำหรับพวงมาลาบนยอดเสาทั้งสี่ด้านของเสาทั้งสี่ต้นนะคะ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิการของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ
ครับต่อมานะครับก็เป็นครุฑหลวงสีแดงที่ประดับอยู่ตรงกลางเสาด้านหน้าของเสาทั้งสี่ต้นทั้งสองฝั่งของหัวสะพานบ่งบอกถึงตราสัญลักษณ์แผ่นดินสยามสมัยรัชกาลที่หกและไก่ขาวนะครับที่ประดับอยู่ตรงกลางด้านข้างของเสาทั้งสี่ต้นทั้งสองฝั่งหัวสะพานเป็นสัญลักษณ์ของนครลำปางสื่อถึงสมัยเจ้าบุญยวาทวงศ์มานิตครับ และนี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาของสะพานรัษฎาภิเษกหรือขัวหลวงรัษฎาที่เราสองคนได้นำมาฝากกับทุกท่านในวันนี้และวันศุกร์ที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เทศบาลนครลำปางก็ได้จัดงานรำลึกประวัติศาสตร์สะพานรัษฎาภิเษกขัวหลวงรัษฎา หนึ่งร้อยเจ็ด ปีขึ้นครับเราจัดกัน สาม วันด้วยกันครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ใช่แล้วค่ะ ปีนี้ภายในงานก็มีการแสดงแสงสีประกอบพลุสุดตระการตานะคะ ในชื่อชุดว่า The Illuminate Light and Sound การจัดจำหน่ายอาหาร สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยและอื่นๆ อีกมากมายค่ะ และในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เราก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรบนสะพานรัษฎาภิเษกค่ะ เราสองคนนะคะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดลำปางนะคะ มาเที่ยวงานนี้ด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วครับผมมาร่วมรำลึกประวัติศาสตร์สะพานรัษฎาภิเษกขัวหลวงรัษฎา หนึ่งร้อยเจ็ด ปีไปด้วยกันนะครับ และอย่าลืมแต่งกายย้อนยุคมาร่วมสร้างบรรยากาศภายในงานด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลางานแล้วครับพี่โบเก้เราสองคนก็ต้องขอตัวไปเตรียมตัวสำหรับงานเย็นนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วมาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ